อย่าเพิ่งอัปโหลดคลิป YouTube นะครับ ถ้าพี่น้องยังไม่ได้ตั้งค่าตามนี้ อัปเดตล่าสุดเลยนะครับ ในปี สองพันยี่สิบหก อ้าว ไปดูวิธีการกันดีกว่านะครับ ในคลิปนี้ผมจะจิ้มให้พี่น้องดูทีละจุดเลยนะ เดี๋ยวเรามาทำตามไปด้วยกันเลยนะครับ เริ่มต้นเลยพี่น้องก็เปิดเจ้าตัวแอป YouTube ขึ้นมาได้เลยนะตรงนี้อ่าเสร็จแล้วนะครับ ก็กดไปที่ปุ่มบวกตรงนี้เลยนะครับ ตั้งแต่อัปโหลดเลยนะ กดเสร็จปุ๊บนี่อ่าเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราอัปโหลดนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องจะอัปโหลดคลิปสั้น ตรงนี้ก็จะเป็นคำว่า Short นะ เห็นไหมอ่าคลิปสั้นก็อย่าลืมนะว่าเป็นแนวตั้งไม่เกิน สาม นาทีนั่นเอง แต่ถ้าจะอัปโหลดคลิปยาวนะครับ ตรงนี้ก็ไปเลือกเป็นคำว่าวิดีโอนั่นเองนะ นี่ตรงนี้อ่าแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราจะไลฟ์สดนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นคำว่าไลฟ์สด นี่อุ้ยตาเถนยายชีตกใจเลยนะ อ่านี่นะครับไลฟ์สดก็คือตรงนี้นะอ่าแล้วก็ถ้าจะเป็นในส่วนของโพสต์นะครับ พี่น้องก็กดไปที่โพสต์ได้เลยนะปึ้มนี่เห็นไหมครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็คือผมจะเลือกเป็นอ่าระหว่างอ่าคลิปสั้นนะกับคลิปยาวเนี่ยจริงๆหน้าตามันก็ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับนะอ่าผมเอาเป็นคลิปสั้นละกันนะอ่าเลือกที่คลิปสั้นตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่น้องก็สามารถนะในการที่เราเนี่ยจะอัปโหลดคลิปนะที่เราทำเสร็จแล้วขึ้นไปก็ได้ ในส่วนของคลิปสั้นก็คือว่าเราสามารถถ่ายสดๆตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่เห็นไหมเราถ่ายตรงนี้ก็ได้นะ กดที่เจ้าตัวตรงนี้เลยเป็นการบันทึกได้ แล้วก็จะมีฟังก์ชันเครื่องมือต่างๆนานาในคลิปสั้นตรงนี้ครับทางด้านขวามือนะที่พี่น้องจะใช้ได้นะครับในคลิปนี้ผมขออนุญาตเป็นเรื่องของเอาคลิปมาใช้เลยนะ ก็กดปุ่มนี้เลยนะ ปึ้มอ่าเสร็จแล้วนะครับผมคลิปสั้นก็แน่นอนละครับว่าเราก็จะต้องอ่าเป็นคลิปแนวตั้งใช่ไหมเออไม่เกิน สาม นาทีนะเดี๋ยวผมขอเลือกก่อนแกลเลอรี่แล้วก็ไปเลือกเป็นวิดีโอนะครับนี่เลือกเป็นวิดีโอนะปึ๊บอ่าสมมุติว่าผมเอาคลิปนี้ละกันนะครับพี่น้องปึ๋งอ่าปึ๊บซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าพี่น้องมีหลายคลิปที่ยังไม่ได้เอามาตัดต่อรวมกันนะก็สามารถให้ระบบมันรวมกันได้นะ อย่างเช่นผมมีคลิปนี้ แปด วิคลิปนี้ หก วิ หก วิก็จิ้มได้เลยนะครับนี่เลือกเลยนะอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็รวมกันไม่เกิน สาม นาทีนะครับกดเสร็จปุ๊บนะครับนี่เสร็จแล้วด้านล่างเนี่ยอันนี้คือเลือกไปแล้ว สาม คลิปนะด้านล่างก็จะมีคำว่าถัดไปเมื่อกดถัดไปแล้วทางคลิปสั้นเนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับว่าเขาเนี่ย ก็จะมีเพลงตรงนี้เนี่ยให้เราเลือกใช้นะ เออ นี่เห็นไหมครับ นะ ซึ่งเราจะเลือกใช้หรือไม่เลือกใช้ก็แล้วแต่เรานะ อ่า ข้อดีของการเลือกใช้ก็คือว่ามันเป็นเพลงที่ฟังแล้วนะครับทำให้คนเนี่ยก็อยากที่จะดูคลิปของเราต่อไป เพราะว่ามันเป็นเพลงที่ดังอยู่แล้วนั่นเองนะ อ่า ซึ่งถ้าพี่น้องใช้เพลงตรงนี้นะครับ ข้อดีคือคนก็มีโอกาสจะดูคลิปต่อไปมากขึ้นนะ เพราะว่าเพลงมันดังอยู่แล้ว แต่ข้อเสียนะครับก็คือถ้าพี่น้องผ่านกฎแล้วเนี่ย แล้วถ้ามีการใช้เพลงเมื่อไหร่ รายได้ของคลิปสั้นของเราเนี่ยก็จะถูกแบ่งรายได้ไปด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ ท่านไหนเลือกเพลงก็กดที่เพลงเลยนะครับ นี่เห็นไหมเลือกเพลงนี้ปุ๊บ อ่า แล้วก็กดถัดไปได้เลย ส่วนถ้าท่านไหนนะครับ บอกว่าไม่เอากับเพลงดีกว่านะ เออ ไม่เอา ไม่ใช้เพลง เพราะว่าใช้ไปเดี๋ยวโดนแบ่งรายได้อย่างไร เราก็กดคำว่าข้ามตรงนี้ได้เลยนะ อันนี้ก็คือส่วนของเพลงใช้ได้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าใช้เพลงจากตรงนี้นะ แต่จะโดนแบ่งรายได้เท่านั้นเอง อ่ะ ตรงนี้กดข้ามได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่ใช้เพลงนะ บึ้ม อ่า เสร็จแล้วเห็นไหมครับพี่น้องตรงนี้เนี่ยก็คือเมื่อกี้เราเลือกมาสามคลิปนะ มันก็เลยเป็นสามคลิปแบบนี้ ซึ่งตรงนี้พี่น้องสามารถสลับที่พี่น้องได้นะครับ นะ ก็คือจะเอาฮิปโปมาวางไว้ตรงข้างหน้าลิงก็ได้ เราก็แค่กดค้างนะครับผม ปึ๊บ แล้วก็ลากเลยครับ ปึ๊บ เห็นไหมพี่น้อง กดค้างเสร็จปุ๊บแล้วลากนะครับ ฮิปโปก็มาอยู่ที่หน้าลิงเรียบร้อยแล้ว อ่า เห็นไหมครับ ตรงนี้ แล้วแต่พี่น้องนะว่าจะเอาคลิปไหนมาก่อนมาหลัง เราก็สลับที่พี่น้องได้ ตรงนี้ก็กดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับ ปึ้ม อ่า อันนี้ก็คือขั้นตอนของการที่เราเนี่ยเอาไฟล์เข้ามาอัปโหลดคลิปขึ้น YouTube นั่นเอง อ่า เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าต่างๆแล้วนะครับ นะ ซึ่งตรงนี้นี่ อ่า ตรงนี้คือจะเป็นหน้าที่ระบบนะครับ ให้เราเนี่ยจะมีการเพิ่มเติมอะไรลงไป เช่น สมมุติว่าเราต้องการปรับสีปรับแสงก็เลือกตรงนี้นะครับ หรือถ้าต้องการใส่ตัวหนังสือข้อความก็กดที่ตรงนี้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย อันนี้แล้วแต่พี่น้องนะ ส่วนใหญ่ผมก็จะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนนี้ ในแอปตัดต่อแล้วค่อยเอามาอัปโหลดทีหลังนะครับ อ่า แล้วตรงนี้พี่น้องก็ยังสามารถเลือกใส่เสียงเพลงแบบที่ผมบอกเมื่อกี้ดีได้นะ ตรงนี้นะ ใส่เสียงตรงนี้นั่นเองนะครับ อ่า สมมุติว่าพี่น้องไม่ต้องการแก้ไขอะไรแล้วนะ เราก็กดคำว่าถัดไปได้เลยครับ ปึ๊บ อ่า มาถึงตรงเรื่องของการตั้งค่าแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ย นะ อันดับแรกเลย เราก็จะต้องใส่เจ้าตัวชื่อวิดีโอนั่นเองนะครับ ซึ่งชื่อวิดีโอเนี่ยก็มีความสำคัญนะอ่าเพราะว่ามันก็จะทำให้คนดูเนี่ยมีโอกาสที่จะมาเจอคลิปเรานะในทางหลักการ YouTube เอส อี โอ เนี่ยก็คือว่าชื่อวิดีโอของเราก็ควรจะมีคำนะที่มันมีคนพิมพ์ค้นหาเยอะๆ ใส่ลงไปในนั้นด้วย อย่างเช่นคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นคลิปแนวตลกหรือเปล่า ผมก็จะต้องมีคำว่าคลิปตลกอยู่ในชื่อคลิปของผมด้วยนะเพราะฉะนั้นผมก็พิมพ์ลงไปเลยนะครับ คลิปตลกนะตรงนี้อ่านะครับ เพราะว่าเวลาที่คนพิมพ์ค้นหาคำว่าคลิปตลกแล้วก็มีโอกาสที่จะมาเจอคลิปผมนั่นเอง เพราะว่ามีคำคำนี้หรือมี keyword อยู่ในนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือเรื่องของการใส่หน้าปกนะครับ ตรงนี้นะเห็นไหมพี่น้องกดดินสอได้เลยนะ เวลาที่อัปโหลดคลิปสั้นเนี่ยผมแนะนำว่าพี่น้องเนี่ยมาอัปโหลดในมือถือดีกว่านะ เพราะว่าเราจะเลือกหน้าปกได้ทันทีเลยนะครับ กดที่ดินสอนะพี่น้องตัวนี้นะปุ๊บดินสอ ปุ๋งอ่าแล้วก็หน้าปกในคลิปสั้นนะครับ เราเนี่ยจะต้องเลือกหน้าปกจากวิดีโอที่เราทำขึ้นมานะ เราไม่สามารถที่จะทำหน้าปกแล้วก็ใส่ลงไปเหมือนกับคลิปยาวได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องการเลือกส่วนไหนพี่น้องก็หาช็อตเด็ดๆเลย เอานิ้วลากนะตรงนี้นะ นี่หาช็อตเด็ดๆเลยนี่ อย่างเช่นช็อตนี้นะปุ๊บเอาเป็นหน้าปกคลิปเลย แล้วก็ถ้าผมจะแนะนำนะครับ พี่น้องลองดูคลิปสั้นผมได้นะ คือผมจะเอาภาพที่มันเด็ดๆนะ แต่ว่าแนวทางของผมเป็นแนวทางสอนไง ภาพเด็ดๆไม่มี ผมก็เลยจะใช้เป็นตัวหนังสือตัวใหญ่ๆบะเล่งบะเล่งเลยให้คนเนี่ยเห็นชัดเจนว่าคลิปนี้เกี่ยวกับอะไร ก็จะเป็นการดึงดูดให้คนอยากจะคลิกดูมากขึ้นนะอ่าซึ่งตัวหนังสือพี่น้องก็ไปใส่ตอนตัดต่อได้เลยนะครับอ่าสมมติตรงนี้ผมเอาตัวนี้แล้วกันนะ นี่ตัวหนังสือใส่ได้นะครับผมนี่โอ้ขอโทษทีครับ มีเพิ่มมาแล้วนะ กด เอ เอ เลย ปึ๋ง นี่อย่างที่ผมบอกนะอ่าลิงร้อง ปึ๋งอ่านะครับปึ๊บแล้วก็ตรงนี้นะครับ พิมพ์ลงไปเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็ปรับขนาดให้มันใหญ่ขึ้นนะ ตรงนี้นะ แนะนำว่าตัวบะเล่งบะเล่งเลยทำให้คนหยุดนิ้วดูนั่นเองในส่วนของตัวหนังสือ แล้วก็เปลี่ยนสีด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับปึ๊บนี่เห็นไหมแล้วพี่น้องก็ปรับตำแหน่งได้นะ เจ้าตัวข้อความให้มันอยู่ตรงไหนครับปึ๊บนี่นะแต่เรื่องของการปรับตำแหน่งแนะนำว่าอย่าให้มันอยู่สูงเกินไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะล้นแล้วคนดูอาจจะมองเห็นไม่ครบถ้วนก็เป็นไปได้นะตรงนี้ผมว่ากำลังสวยนะไม่สูงเกินไปนะครับอ่าเมื่อได้เจ้าตัว หน้าปกเรียบร้อยแล้วก็กดถูกได้เลยตรงนี้อ่าตัวนี้อย่าลืมนะพี่น้องหน้าปกสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับเรื่องของใส่ชื่อเมื่อกี้นี้ผมลืมไปนิดนึง นะพี่น้องก็สามารถที่จะใส่แฮชแท็กได้นะครับในส่วนนี้ก็คือเว้นวรรคก่อนแล้วก็ พิมพ์แฮชแท็กลงไปนะแต่ก็ต้องบอกนะครับพี่น้องว่าไอ้เจ้าตัวแฮชแท็กเนี่ย ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมลองมาหลายคลิปแล้วนะ ทั้งใส่แล้วก็ไม่ใส่เนี่ยผมพูดได้เลยนะครับว่ามันแทบไม่มีความแตกต่างกันเลยนะเออ นะสมัยก่อนแฮชแท็กหรือแท็กเนี่ยมันจะเป็นตัวเหมือนกับบอกว่าให้ เอ ไอ เนี่ยนำคลิปของเราไปส่งที่ไหน แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยแทบไม่ต้องบอกมาแล้วนะเพราะว่า เอ ไอ มันเป็นร่างทองแล้วก็คือมันสามารถที่จะดูบริบทในคลิปของเราตั้งแต่ข้อความสิ่งที่เราพูด สิ่งที่เราสื่อแล้วมันก็ตีความได้เองเลยผมว่าตรงนี้แทบจะไม่จำเป็นแล้วนะครับในส่วนของแฮชแท็กนะ เอออันนั้นเพราะฉะนั้นผมไม่ใส่แล้วกันนะพี่น้องนะเพราะว่าผมใส่ก็ไม่ใส่ผมว่ามีค่าเท่ากันนะอืม ต่อมาครับตรงนี้ก็คือเรื่องของระดับการแชร์นะครับก็จะเป็นสาธารณะถูกต้องแล้วนะ ท่านไหนไม่ใช่สาธารณะก็จะต้องมาแก้ด้วยนะครับเพราะว่า คำว่าสาธารณะก็คือทุกคนบนโลกใบนี้สามารถที่จะค้นหาคลิปของเราเจอได้นะ อ่าผมลองแตะเข้าไปดูก่อนปึ๋ง อ่าอันนี้ก็คือ ถ้าเป็นระบบสมาชิกอันนี้ก็คือว่าเฉพาะสมาชิกที่สามารถที่จะดูคลิปเราได้ นะพี่น้องจะมีอันนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องมีห้าร้อยคนติดตามแล้วก็จะมียอดวิวสามล้านวิวในเก้าสิบวันก่อนแล้วก็ไปสมัครระบบสมาชิกได้นะตรงนี้ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับผมไม่เป็นสาธารณะก็คือ ในระบบ Google หรือ YouTube เนี่ยจะไม่สามารถค้นหาคลิปนี้เจอได้ ยกเว้นว่าเราจะส่งลิงก์นี้เนี่ยลิงก์ของคลิปนี้นะไปให้เพื่อนดูเขาถึงจะดูได้ อันนี้ก็คือความหมายของคำว่าไม่เป็นสาธารณะเหมือนกับว่าเราอยากจะส่งคลิปนี้ให้เฉพาะเพื่อนเราดูไม่อยากให้คนอื่นในโลกนี้ดูก็ตั้งค่าเป็นไม่เป็นสาธารณะ แล้วเราก็คัดลอกลิงก์ไปให้เพื่อนเรานั่นเองนะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็คือคำว่าส่วนตัวครับ ส่วนตัวก็คือ เราเนี่ยนะครับตั้งตั้งค่าแบบนี้จะไม่มีใครบนโลกใบนี้สามารถดูคลิปเราได้เลยนะ อ่าแต่ก็พี่น้องก็อย่าอย่าอย่าเข้าใจผิดนะ อ่าถ้าสมมุติว่าเราทำผิดกฎ YouTube เช่นเราไปเอาคลิปชาวบ้านมานะครับแล้วก็หวังว่าเราเนี่ยจะอัปโหลดไปก่อนเพื่อที่จะดึงคนดูเข้ามาดูคลิปเยอะๆแล้วมาตั้งส่วนตัวทีหลังก็คือป้องกันไม่ให้ระบบเข้ามาตรวจสอบ นะแบบนี้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่า ต่อให้เราตั้งค่าคลิปเป็นส่วนตัวแล้วนะอ่าแต่ระบบก็สามารถเข้ามาตรวจสอบได้อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำผิดนะเราก็จะมีโอกาสโดนเล่นงานเหมือนเดิมนะไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าแบบไหน แล้วก็เรื่องของส่วนตัวอีกนิดนึงนะครับก็คือ สมมติว่าคลิปนี้ของเรานะพี่น้องมีทั้งหมดหนึ่งร้อยชั่วโมงกับเจ้าตัวหนึ่งร้อยวิว นะถ้าเราตั้งค่าคลิปนี้เนี่ยเป็นส่วนตัวเมื่อไหร่นะ อ้าวระบบก็จะไม่นับจำนวนชั่วโมงในคลิปนี้ก็คือหักออกไปหนึ่งร้อยชั่วโมง แล้วก็จะไม่นับยอดวิวในคลิปนี้ด้วยหักออกไปอีกหนึ่งร้อยวิว เพราะฉะนั้น การที่เราจะตั้งค่าเป็นส่วนตัวคือจะทำให้เราผ่านกฎยากขึ้นเพราะว่า จำนวนชั่วโมงแล้วก็จำนวนยอดวิวในคลิปนั้นจะหายไปนะเออ นะครับอ้าวตรงนี้เราก็ตั้งค่าเวลาได้นะครับพี่น้องก็คือจะให้มันโพสต์ตอนกี่โมงนี่ นะครับ เห็นไหมเราก็ระบุได้นะจากส่วนตัวจะเป็นสาธารณะกี่โมง นะครับตรงนี้อีกฟังก์ชันอันนี้เนี่ยก็จะเป็นของระบบสมาชิกเหมือนเดิมนะจะเปลี่ยนจากให้เฉพาะสมาชิกดูได้กลายเป็นทุกคนดูได้กี่โมงก็แล้วแต่เราเลย นะตรงนี้ผมกดย้อนกลับนะครับปึ๊บ อ่าโอเคนะ ปึ๊บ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  อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตั้งค่าไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะครับผมถ้าคลิปของพี่น้องเนี่ย ลูกเด็กเล็กแดงตาสีตาสายายมียายมาลุงบุญดูได้ทุกคนแบบนี้ตั้งค่าเป็นคำว่าไม่ วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กได้เลยนะครับนะยกเว้นว่าคลิปของพี่น้องเนี่ยมันเป็นคลิปอย่างเช่น อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเพลงเด็กแบบนี้เนี่ย นะแบบนี้คือเฉพาะเด็กดูก็จะต้องค่าจะต้องตั้งค่าว่าใช่ นะซึ่งถ้าตั้งค่าว่าใช่แล้วเนี่ยก็จะมีข้อเสียนะครับก็คือ คนดูก็จะคอมเมนต์ในคลิปของเราไม่ได้ นะคอมเมนต์ไม่ได้แล้วก็คลิปนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะถูกนำส่งน้อยลงเพราะว่ามันมีค่าจำกัด นะมันมีข้อจำกัดดีกว่าเออพูดอย่างนี้ นะเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพราะว่า YouTube ค่อนข้างจะระมัดระวังเรื่องเด็กมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นท่านไหนที่ทำเป็นคลิปเกี่ยวกับเด็กก็จะต้อง เช็คดีๆนะครับอืมนะแล้วก็คลิปเด็กยุคนี้ก็บอกได้เลยนะ ว่าข้อจำกัดมันเยอะนะครับโอกาสเติบโตบอกได้เลยว่าไม่ใช่ง่ายเลยนะ ท่านไหนมีเป้าหมายหารายได้เนี่ยผมแนะนำให้เลี่ยงคลิปเด็กก็จะดีมากๆเลย เพราะว่าคนคอมเมนต์ไม่ได้เนี่ยทำให้เสียโอกาสที่ระบบจะตรวจสอบว่าคลิปเราดีหรือไม่ดีนะเออเพราะถ้าคอมเมนต์เยอะระบบก็จะตีความว่าคลิปดีเขาก็จะนำส่งเยอะนั่นเองนะอืม ตรงนี้นะอืม ในส่วนของคลิปเด็กแล้วก็ติดแท็กสินค้าครับผมอันนี้กรณีที่พี่น้องเนี่ยผ่านกฎสร้างรายได้แล้วนะครับ อ่าท่านไหนที่ผ่าน หนึ่งพัน คนติดตาม สี่พัน ชั่วโมง หรือ หนึ่งพัน คนติดตามแล้วก็ สิบ ล้านวิวใน เก้าสิบ วันในคลิปสั้น ก็จะมีฟังก์ชันนะครับให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ติด แท็กสินค้าก็คือมีสินค้าอยู่ในคลิปวิดีโอได้เลยนะเอออันนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องผ่านกฎก่อนนะอ่ะผมจะกดให้ดูนะครับติดแท็กสินค้านี่เห็นไหม อ่าแล้วก็ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นสินค้าที่เราเนี่ยตรงนี้เราพิมพ์ค้นหาได้เลยนะ เออว่าสินค้าอยู่ใน Shopee มีอะไรบ้างอ่าตรงนี้นะครับพิมพ์ได้เลยนะอ่าอย่างเช่นผมพิมพ์ให้ดูอย่างหนึ่งแล้วกันนะ อ่าผมชอบกิน ผมชอบกินถั่วแล้วกันนี่พิมพ์ถั่วเลยครับบึ้ม อ่าเห็นไหมครับผมก็จะมีถั่วเข้ามานี่ นะอันนี้คือหมายความว่าอะไรครับผมหมายความว่าถ้าผมติดแท็กสินค้าตัวนี้ปุ๊บ แล้วถ้ามีคนดูคลิปผมนะแล้วก็ ไปกดสั่งซื้อเมื่อไหร่ผมก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ย สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเจ้าตัว สินค้าตัวนี้ นะก็คือหนึ่งร้อยบาทจะได้สิบเจ็ดบาทสามสิบบาทจะได้กี่บาทก็ลองไปคำนวณดูนะครับพี่น้องนะนี่ นี่นะครับผมเห็นไหมอ่านะครับแต่มันมีมากกว่านั้นนะครับซึ่งผมเห็นหลายคนยัง ยูทูบเบอร์ในประเทศไทยยังทำน้อยมากเลยนะในส่วนนี้ผมว่าก็ดีด้วยนะเอออันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะพี่น้อง อ่าอันนี้ก็คือนี่จะเป็นในส่วนของร้านค้านะครับ แต่ว่าร้านค้าอันนี้เนี่ยก็คือเป็นร้านค้าที่จะขายสินค้าที่เขาเรียกว่าพวก digital product นะครับอย่างที่ผมขายอยู่นะก็จะมี ebook เอ่ยมีคอร์สเรียนออนไลน์เอ่ยนี่นะครับเป็นร้านค้าผมนะ อ่าชื่อว่าเสกสรร เสร็จแล้วผมกดให้พี่น้องดูนะ ปึ๋งนี่กดคำว่าใช้ปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับผมมาแล้วนี่ร้านค้าผม นะก็คือตรงนี้เป็นช่องทางที่ดีนะครับนะก็คือว่าเราก็เอาความรู้และประสบการณ์ของเรา นะก็เอามาถ่ายทอดเป็น ebook นะแล้วก็สามารถให้พี่น้องจิ้มซื้อขายได้เลยนะครับตรงนี้ เห็นไหมนี่นะครับผมตั้งราคาไว้เก้าดอลลาร์สามสิบดอลลาร์แล้วก็ เอ่อส่วนค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมเนี่ยก็ถือว่าโอ้ไม่แพงเลยนะ อ่าเก้าดอลลาร์นี้เนี่ยผมจะได้จริงประมาณสัก ประมาณเจ็ดดอลลาร์ได้ถูกหักไปประมาณสัก เกือบเกือบสองดอลลาร์ นะก็ถือว่าคุ้มเพราะว่าไอ้เจ้าตัวสินค้าพวกนี้เนี่ยทำทีเดียวแล้วก็สามารถขายได้ตลอดเลยนะครับอ่าแล้วก็ไหนๆขายของเลยนะพี่น้องท่านไหนที่ ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทำช่องอย่างไรดีนี่ผมมีแผนที่ปั้นช่องอยู่นะครับสามสิบวันพี่น้องก็จิ้มที่ ด้านล่างได้เลยนะมันจะมีร้านค้าโผล่ขึ้นมานั่นเองนะตรงนี้นะครับผมกดบวกมันก็จะเข้าไปแล้วนะ อ่ะผมกดบวกให้พี่น้องดูก่อนดีกว่า ปึ๋งนี่ นะครับอันนี้ก็คือเป็นการเชื่อมร้านค้านะครับผมนะถ้าท่านไหนสนใจอย่างไรก็พิมพ์บอกในคอมเมนต์ละกันนะผมยังไม่ได้ทำคลิปสอนเลยนะเพราะว่าอันนี้ เอ่อก็พูดตรงๆแล้วครับว่า จะว่ายากมันก็ไม่ยากนะ แต่ส่วนใหญ่พี่น้องจะติดแท็กเฉพาะสินค้าใน Shopee นะ แต่อันนี้ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะ เนี่ย ผมกดให้พี่น้องดูเลยนะ ตึง เนี่ย นี่เห็นไหม นี่ แล้วผมก็จะเอาตัวนี้นั่นแหละไปวางไว้นะครับ ในวิดีโอของผม ถ้าพี่น้องดูเสร็จปุ๊บแล้วจิ้มเมื่อไหร่นะ ปุ๊บ จิ้มเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะวิ่งไปที่ร้านค้าและสั่งซื้อมาไหร่ผมก็จะมีรายได้นั่นเองนะ กดเสร็จสิ้นเลย เห็นไหมเนี่ยแหละมันจะโผล่มาตรงนี้เลยนะ เนี่ย นี่ กดเสร็จสิ้นเลยนะครับ บึ้ม อ่ะ ต่อมาครับผม ต่อมาก็คือกดที่แสดงเพิ่มเติมต่อมานะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มาต่อเลยนะ ตรงนี้ในส่วนของการเพิ่มคำอธิบายเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับพี่น้อง ในสมัยก่อนเนี่ยคำว่า YouTube เอส อี โอ หรือว่าการที่จะทำให้คนดูค้นหาคลิปเราเจอเนี่ย ในส่วนของคำอธิบายเนี่ยถือว่ามีประโยชน์มากนะ แต่ถ้าเป็นคลิปสั้นเนี่ยผมพูดได้เลยนะครับว่า เอ่อ สิ่งที่จะทำให้คลิปสั้นของเรามียอดวิวมากๆเนี่ย สำคัญที่สุดนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผมเลยก็คือตัวเจ้าตัวเนื้อหาของเรานะ เออ โดยเฉพาะตอน เอ่อ ตอนเปิดคลิปเนี่ย พี่น้องจะต้องเปิดแบบที่ผมทำในคลิปสั้นก็คืออาจจะมีตัวหนังสือเยอะๆให้คนหยุดนิ้วดู หรือจะอาจจะต้องเปิดด้วยช็อตแปลกๆอะไรที่คนไม่เคยเห็นนะ เพราะว่าผมแทบไม่ได้เคยใส่คำอธิบายอะไรเลยนะ เออ แทบไม่ได้ใส่เลยนะครับ แต่หลายๆคลิปก็มียอดวิวที่ใช้ได้เลย ผมว่าตรงนี้ไม่จำเป็นนะ อืม หรือพี่น้องจะใส่ก็ได้นะ ไม่มีปัญหาแต่อย่างไรนะครับ สถานที่ตั้งตรงนี้เนี่ยผมเคยทำคลิปอธิบายไปแล้วนะครับ พี่น้องจิ้มลงไปเลยนะ นี่ มันคืออะไรเหรอครับจาน สถานที่ตั้งตรงนี้ก็คือว่าเราต้องดูว่ากลุ่มคนดูของเราเนี่ยคือใครนะ อย่างเช่นกลุ่ม เอ่อ กลุ่มคนดูในช่องของผมเนี่ยน่าจะเป็นคนทำงานที่อยากจะมีรายได้เสริม อ่า แล้วเราก็ต้องมานั่งนึกนะครับว่า เอ๊ะ คนทำงานที่อยากมีรายได้เสริมเนี่ย ส่วนใหญ่เขาอยู่ที่ไหนกัน อ่า หลังๆมาผมก็จะตั้งเป็นนี่นะครับ นี่ นี่ผมจะตั้งเป็นคำว่า เอ่อ ที่สีลมนะครับผม เพราะว่าสีลมเนี่ยมีกลุ่มคนทำงานเยอะนะ ผมก็จะเลือกสีลมนะ ตอนแรกผมเข้าใจว่าจะต้องตั้งเป็นบ้านตัวเองอะไรอย่างไร ผมว่าไม่จำเป็นนะ อ่ะ ยกเว้นนะครับ พี่น้องว่าถ้าพี่น้องเนี่ยทำคลิปเพื่อที่จะขายของ อันนี้เนี่ยพี่น้องก็จะต้องไปสมัครที่เจ้าตัว Google Map ก่อน ให้มีหมุดของบ้านตัวเองอยู่ในนั้นก่อนนะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกเป็นสถานที่ตั้งเป็นบ้านตัวเองได้ อ่ะ ผมทำให้ดูนะพี่น้องนะ พอดีผมสมัคร Google Map ไว้นานแล้วนะครับ เนี่ยมันก็จะมีบ้านผมโผล่ขึ้นมาแบบนี้เนี่ย เนี่ยดูนะครับพี่น้อง ปึ๊บ นี่ เสก ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ อยู่ไหนวะ อ่ะ ปั้นอ่ามาแล้วครับพี่น้องเห็นไหมเนี่ย เนี่ยคือบ้านผมเห็นไหม อันนี้ผมทำไว้แล้วอันนี้เนี่ยถ้าเราปักบ้านตัวเองข้อดีก็คือว่า ถ้าเราเปิดร้านขายของที่บ้านของเรา ก็จะทำให้คนละแวกนั้นเนี่ยมีโอกาสจะเจอคลิปเรามากยิ่งขึ้นนะเอออันนี้เหมาะกับคนที่ใช้ YouTube ในการเพิ่มยอดขายสินค้าของร้านค้าตัวเองก็ปักบ้านตัวเองซะเลยนี่แหละนะ อ่าแต่ว่าของผมไม่ใช่นะของผม เอ่อ เน้นไปที่เรื่องของคนทำ YouTube ก็คือ เรื่องของ คนที่คิดจะหารายได้เสริมผมเลยไปเลือกสีลมนั่นเองนะครับ อ่ะต่อมาครับผมต่อมาก็คืออันนี้วิดีโอที่เกี่ยวข้องอันนี้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่า เจ้าตัวคลิปสั้นเนี่ย นะครับมันไม่สามารถที่จะวางลิงก์ในหน้าวางลิงก์อะไรก็ไม่ได้เพราะว่าถึงวางไปคนก็กดดูไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นท่อหรือสะพานที่เชื่อมต่อไปยังคลิปยาวของเราเราก็กดวิดีโอที่เกี่ยวข้องเลยนะครับบึ้ม อ่านะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือกวิดีโอที่มันมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกัน อย่างเช่นนะครับผมคลิกอันนี้นะ ปึ๊กอย่างนี้นี่ นะครับแล้วก็ไอ้ปุ่มนี้นะครับผมมันก็จะไปโผล่อยู่ที่นี้นะพี่น้องอยู่ด้านล่างของวิดีโอคลิปสั้นอันนี้นะ อ่าไปโผล่เสร็จปุ๊บถ้าคนจิ้มตรงนี้มาไหลปุ๊บเนี่ยมันก็จะวิ่งไปที่คลิปนั้นเลยก็เหมือนเป็นการโปรโมทวิดีโอของเรานั่นเองนะ อ่าเสร็จแล้วตรงนี้ผมจะเอาเฉพาะประเด็นที่สำคัญนะครับพี่น้องอันนี้ผมว่าไม่ได้มีความสำคัญอะไรนะเพิ่มลงใน playlist อันนี้ไม่ต้องจิ้มอะไรครับผมอันนี้ไม่ต้องจิ้มอะไรนะตามเขาได้เลยแล้วก็สุดท้ายก็คือเนื้อหาที่ดัดแปลงแล้วก็แท็ก ตัวนี้ก็จิ้มเลยนะครับนี่เนื้อหาที่ดัดแปลงนะ ปุ๊บอันนี้เนี่ยถ้าเนื้อหาของพี่น้อง ไม่ได้ใช้ เอ ไอ นะคือถ้าเราจะตั้งค่าว่าใช่เนี่ยก็ต่อเมื่อว่าเราใช้ เอ ไอ แล้ว เอ ไอ ตัวนั้นเนี่ยมันเกี่ยวดองหนองยุ่งกับคน สถานที่หรือว่าสถานการณ์ที่มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงเช่นผมเอาหน้า คนที่มีชีวิตจริงๆนะครับอย่างเช่นหน้าดารามาหรือใครมาเนี่ยเอามาใช้แบบนี้ต้องตอบว่าใช่หรือว่าผมทำคลิป เอ ไอ ที่เกี่ยวกับสถานที่จริงเช่น ตลาดบางบอนอย่างนี้เนี่ย นะก็ต้องก็ต้องตอบว่าใช่ นะครับหรือว่าผมพูดถึงสถานการณ์อย่างเช่น ตอนนี้สถานการณ์ ที่ตลาดบางบอนเป็นยังไงบ้าง นะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องตอบว่าใช่เพราะว่ามันเป็นสถานที่ คน แล้วก็บรรยากาศอะไรนะเหตุการณ์จริงๆแต่ที่เราทำไปใน เอ ไอ มันไม่ใช่เป็นของจริงนั่นเอง นะครับเป็นการป้องกันไม่ให้คนดูสับสนว่าเอ๊ะมันเรื่องจริงหรือเปล่านะแต่ถ้าพี่น้องเป็นนิยายนิทานอะไรตอบว่าไม่ได้เลยนะอ่า นะครับตรงนี้ก็ตอบให้มันถูกนะของผมก็ตอบว่าไม่นั่นเองนะ แล้วก็กดย้อนกลับเลยปึ้ง อ่าแล้วตรงนี้เพิ่มแท็กอย่างที่ผมบอกไปนะจะเป็นแฮชแท็กหรือแท็กเนี่ยผมว่าแทบที่จะไม่ไม่ได้มีผลอะไรเลยนะตรงนี้เนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับพี่น้อง กดย้อนกลับเลยนะอืมเพราะว่าสำคัญอยู่ที่เนื้อหาเป็นหลักเลย นะครับแล้วก็สุดท้ายครับผมตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่น้องก็กดอัปโหลดอัปโหลด Shorts ได้เลย นะ นี่นะครับก็คือการตั้งค่าทั้งหมดนะครับแล้วก็พูดตรงๆเลยนะครับพี่น้องช่วงนี้เนี่ย ต้นเดือนเอ่อมกราคมสองพันยี่สิบหกเนี่ยโอ้โหระบบก็ ไม่รู้เป็นอียังวะนะว่าไม่รู้ยอดวิวหายไปไหนหมดตอนนี้ผมก็พยายามลงคลิป นะวันหนึ่งเนี่ยก็จัดไปเลยสี่คลิป นะคลิปสั้นสามยาวหนึ่งผมว่าตอนนี้ปริมาณต้องมาแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะไปหวังคลิปใดคลิปหนึ่งลงน้อยแต่ว่าให้มันปังเลย โอ้ยากมากครับผมตอนนี้นะอืมจะให้มันปังเลยก็คือคลิปหนึ่งได้เป็นพันเป็นหมื่นเอ้ยได้เป็นหลักหมื่นเลยค่อนข้างยาก แล้วเออผมก็เลยใช้วิธีการเก็บเล็กผสมน้อย นะอย่างเช่นคลิปสั้นของผมเนี่ยก็เฉลี่ย คลิปหนึ่งก็ประมาณสัก สองพัน วิวผมมีสักสามคลิปสอง สี่ หก นะ หกพัน วิวต่อวัน แล้วก็คลิปยาวหนึ่งคลิปคลิปยาวตอนนี้ก็วิ่งโอ้โหยอดวิวน้อยมากเหลือประมาณสักเจ็ดร้อยวิวก็ไม่เป็นไร นะเพราะอย่างน้อยเนี่ยก็คลิปสั้นก็เก็บไปเยอะแล้วยังไงแล้วพี่น้องช่วงนี้มันเป็นแบบนี้อยู่ นะครับก็พยายามเน้นปริมาณแล้วก็มีคุณภาพด้วยนะครับพี่น้องดูแล้วมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็สามารถสอบถามปรึกษาผมได้ฟรีเลยนะที่ ไลน์ ที่ชื่อว่า แอท เสก Youtube นะครับเผื่อว่าพี่น้องจะมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมหรือจะพิมพ์สอบถามในคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้เช่นเดียวกันนะ แล้วก็ขอฝากซาลาเปา plant-based คุณล่วงควงตะหลิวของพี่สาวผมด้วยนะครับสายเจวีแกนมังสวิรัติกินได้ทั้งหมดเลยนะไม่มีเนื้อสัตว์มีแต่ธัญพืชกับธรรมชาติเช่นไส้ฟักทองถั่วแดง นะครับแอลมอนด์ช็อกโกแลตนะแมคคาเดเมียลูกบัวเห็ดออรินจิเป็นต้นติดต่อไลน์พี่สาวผมได้เลยนะและผมจะมอบ ebook สอนตัดต่อ CapCut ให้ฟรีอีกหนึ่งเล่มมูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาทด้วยขอบคุณพี่น้องที่ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะ โลกของออนไลน์มันเป็นโลกที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลา นะหน้าที่ของเราก็คือจะต้องหามันเรียนรู้ศึกษาแล้วก็ลงมือทำไปเรื่อยๆ นะเราไม่สามารถที่จะเอากระบวนท่าเดิมๆที่เคยใช้แล้วสำเร็จมาทำต่อแล้วมันจะคิดว่าจะสำเร็จเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเราก็ต้องไหลตามมันไปเรื่อยๆมันเปลี่ยนเป็นแบบไหนเราก็ต้องไหลตามไป นะครับแล้วก็อย่าเพิ่งท้อแท้ใจไปนะครับสำหรับผมเนี่ยลงคลิปไปแล้วถ้าคลิปไหนแป๊กก็คิดในใจว่าช่างมันแล้วผมก็ไปทำคลิปใหม่เท่านั้นเองอย่าไปคิดอะไรเยอะนั่นเองนะสุดท้ายนี้ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องด้วยนะครับเราก็จะสู้ไปด้วยกันแล้วก็จะ มีรายได้ไปด้วยกันแน่นอนครับ ขอบคุณมากนะครับ ลงมือเฮ็ด